สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาคิดและตัดสินใจแล้วว่า ขอดูความสัมพันธ์ของคุณและเขาในตอนนี้หน่อยนะคะ โอเค โอเค ความสัมพันธ์ในตอนนี้มันค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะว่า เอ่อ มันคือความรักนะคะ ระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันคือความรัก คุณเนี่ยน่าจะรู้ตัวมานานแล้ว คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา แล้วก็มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองอยู่แล้ว แล้วคุณเองก็คงจะได้แสดงออกหรือว่าทำอะไรดีๆให้กับคนคนเนี้ย ให้กับเขาอะมามากแล้วนะคะ รักและดูแลเอาใจใส่ดีแล้ว แต่ว่าณตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณหยุด ไม่ใช่หยุดรักเขานะ คุณ คุณยังรักเขาอยู่ แต่ว่าคุณนิ่งมากกว่าเดิม คุณนิ่งขึ้น คุณไม่ได้ take action อะไรมากมายอีกแล้ว คือไม่ ไม่พยายามมาก เหมือนเมื่อก่อน เช่น ไม่พยายามติดต่อ ไม่พยายามแบบว่าตามเขาโทรตามส่งข้อความหา หรือว่าทำอะไรดีๆ ทำอะไรน่ารักน่ารัก หรือ คือทำอะไรให้เขารู้อะว่า ว่าคุณรักเขาอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนคุณอาจจะแบบทำ ทำมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ณจุดนี้เวลาเนี้ยมันเหมือนกับ เอ่อ ก็รักแหละ แต่ว่า ขออยู่นิ่งๆหน่อยแล้วกัน ขออยู่นิ่งเฉยแล้วกัน คุณควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อก่อนมันอาจจะพลุ่งพล่านนิดนึง <laughs> พลุ่งพล่านแบบว่า เออ ความรู้สึกมันล้นใจอะ มันรักอะ ก็อยากจะแสดงออก ก็อยากจะทำนู่นทำนี่ แต่ตอนนี้ ณ เวลานี้ เอ่อ อาจจะโตขึ้น หรือว่าผ่านประสบการณ์อะไรมามากมายแล้วอะนะคะ ก็เลยทำให้นิ่งขึ้น ทีนี้กลายเป็นว่าตัวเขาอะร้อนรน ตัวเขาตอนนี้ อ่ะ ขอดูเพิ่มเติมนะ ตัวเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยนิ่งเฉยกับเขาไม่เหมือนเดิม เพราะเมื่อก่อนคุณทำอะไรหลายๆอย่างให้กับเขา คุณ คุณไม่ได้ทำแบบเนี้ย คุณไม่ได้เป็นแบบเนี้ย คุณไม่ได้นิ่ง คุณไม่ได้เฉยใส่เขาแบบเนี้ย ทีนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละ คืออาจจะเพิ่งรู้สึกตัวว่า เฮ้ย เขารักคุณ เขาต้องการคุณ เขาต้องการความรักจากคุณ แล้วเขาก็คิด คิดว่าคุณเนี่ย กำลังจะทิ้งเขาหรือเปล่า คิดว่าคุณจะไม่เอาเขาแล้ว คิดว่าคุณไม่ต้องการเขาแล้วหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างละ อืม ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันต้อง take action ฉันต้องแบบว่า เอ่อ active มากกว่านี้หน่อย ฉันจะปล่อยปละละเลยเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ตอนเนี้ยเขาอะไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ เดาใจคุณไม่ออก เอาใจคุณไม่ถูกเลยด้วย อยากจะ ทำให้คุณพอใจนะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เออ เพราะมัน สถานการณ์เนี่ย มัน มัน เอาจริงๆ มันไม่ได้ย่ำแย่ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับคนที่ เคยได้รับอยู่ตลอด แล้ววันหนึ่ง มันไม่ได้อะ คือคุณเคยให้ ให้ ให้ ให้เขาอยู่ตลอด แล้ววันหนึ่งคุณหยุด คุณก็ใช้ชีวิตของคุณแหละ คุณก็ยังรักเขาแหละ เพียงแต่ว่าคุณไม่ได้ทำอะไร มากมาย เขาก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกไป มันเปลี่ยนไป แสดงว่าความรู้สึกของคุณไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้จะ take action ยังไง เขาคิดแล้วเขาจะตัดสินใจยังไง อันเนี้ยความคิดของเขาอะ เรา เรามองออกแล้วว่า เขาน่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง คือตัวเขารู้แล้วว่าเขา เขาอยู่เฉยไม่ได้ เขาอยู่นิ่งไม่ได้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย เขาก็จะอาจจะเสียคุณไป อันนี้เป็นความคิดของเขา เพราะเขาคิดว่าคุณไม่รักเขาแล้ว ไม่ชอบเขาแล้ว คุณเฉยชาใส่เขาแล้ว เท่าที่เห็นเนี่ย เขาจะพยายามมาง้อคุณนะ ใช่ เขาจะง้อคุณ เขาจะพยายามรักษาคุณเอาไว้ รักษา ไม่ให้คุณ โอ้ ไม่ให้คุณ เอ่อ ทอดทิ้งเขา หรือว่าตัดใจไปจากเขานะคะ จะ เก็บคุณเอาไว้ ยังไงก็จะไม่ยอมปล่อยมือ ไม่ยอมปล่อยมือจากคุณ ค่อนข้างหวงคุณมากๆด้วย หวงแหน กลัวจะสูญเสียคุณไปนะคะ และในขณะเดียวกัน ตัวเขาเอง จะ พยายามพัฒนา พัฒนาความสัมพันธ์ พยายามทำตัวให้ดีขึ้น พยายามทำ ทำทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มัน มันชัดเจนแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือจากคนคนนี้นะ แต่เขาจะใช้ความจริงใจจริงจังและสม่ำเสมอ ทำให้คุณเห็นว่าเขาจริงจังกับคุณจริงๆนะ เขาต้องการคุณจริงๆนะ คือไพ่เป็นไพ่เหรียญหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นไปแบบช้าๆ คือคุณจะต้องรอดู รอดูแบบ นานๆน่ะ มันจะไม่ได้เห็นอะไรแบบชัดเจนภายในระยะเวลาสั้นๆ คุณต้องดูคนคนนี้ไปนานๆ แต่ว่าในขณะที่ดูอยู่เนี่ย คือคุณก็จะเห็นแหละว่า เออ เขา เขาก็ดีกับคุณ หรือว่ามีพฤติกรรมอะไรที่มัน มันน่ารักขึ้น มันดีขึ้น เช่นเอาใจใส่มากขึ้น ดูแลคุณมากขึ้น ห่วงใยคุณมากขึ้น หรือคุยกับคุณบ่อยขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาหามาเจอบ่อยขึ้น แล้วก็จะทำแบบเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆแบบสม่ำเสมอ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนคุณจะมารู้ตัวอีกทีว่าเออเขาอะจริงจังกับคุณอะผ่านไปเป็นปีแล้วแหละคุณถึงจะคุณถึงจะมั่นใจว่า เออเขาเขาเป็นแบบนี้มาตลอดแล้วก็จะยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิม อาจจะมีอะไรดีขึ้นเล็กๆน้อยๆค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะคะเราว่าคนคนนี้อาจจะอยู่ในช่วงปรับตัวด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกเขาเป็นฝ่ายรับมาตลอดเขาไม่รู้ว่าเออเวลาที่ต้องให้เนี่ยต้องทำยังไงเขาอาจจะค่อยๆปรับตัวทีละนิดทีละนิดแล้วคุณจะได้เห็นความน่ารักของคนคนนี้ทีละนิดทีละนิดเห็นเห็นแบบมากขึ้นทีละนิดอะค่ะ อ่ะ ยังไงซะเขาก็ตัดสินใจแล้วนะว่าเขาจะจริงจังกับคุณ หูเด็ดขาดด้วย รักแล้วรักเลยตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลยนะคะจริงจังจริงใจอือหือเห็นไหม คุณจะเป็นคนเดียวคนเดียวของเขาเท่านั้นนะคะถึงแม้ตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะยังแบบไม่รู้ว่าต้องทำยังไงไม่รู้ว่าจะ take action ยังไงหรือแสดงอาการยังไงจะต้องดูแลคุณยังไงแต่ความคิดและการตัดสินใจของเขาเขามั่นใจแล้วชัวร์แล้วนะคะว่า ยังไงก็ต้องเป็นคุณเขาเลือกคุณแล้วคุณคือคนที่เขารักและเขาต้องการให้มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา ต่อไปเรื่อยๆต้องการคบกับคุณแบบ ยาวนาน อืมแบบจริงจังแบบ คือ น่าจะนึกไปถึงการอยู่กินเป็นสามีภรรยาสร้างครอบครัวอะไรแบบเนี้ยหรืออยู่กันไปยาวๆนานๆน่ะนะคะ อืม เขากังวลนะเขากังวลมากๆเรื่องของคุณมันทำให้เป็นอะไรที่กดดันให้เขาต้องตัดสินใจอะค่ะว่า เออมันต้องมันต้องคิดเรื่องนี้แบบจริงจังแล้วแหละจะปล่อยแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกเพราะคุณเองก็คงจะ เอื่อมละอาหรือเบื่อหน่ายเต็มทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เขาอะฉุกคิดขึ้นมาหรือทำให้เขาต้องกลับมาทบทวนความรู้สึกของตัวเองว่าเขาต้องการอะไรเขาคิดยังไงกับคุณ ซึ่งเรามองว่าในอนาคตเนี่ย อ่ะเห็นไหม ความรักของคุณจะสดใสมากขึ้นนะคะเนี่ยความรักของคุณจะสดใสมากขึ้น คุณจะได้รับความรักจะรู้สึกอิ่มเอมใจรู้สึกว่าคือรับรู้ได้เลยอะว่าคนคนเนี้ยรักคุณ อ่าโอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ